เทรนด์ใหม่เทรนด์แปลกมาแรงสาวรัสเซียแห่ซื้อวิกขน เพื่อที่จะเอาไปแปะที่ตรงนั้นแหละ เพื่ออยากได้อยากได้ลุคแบบธรรมชาติ อะไรวะ มีรายงานว่าสาวรัสเซียช่วงนี้กำลังนิยมที่จะซื้อวิกที่เขาเรียกว่าวิกขนลับ โดยบางรายได้ยอมจ่ายเงินสูงถึง สองหมื่น รูเบิลหรือประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย กว่าบาท เพื่อที่จะนำวิกนั้นเนี่ยมาติดบริเวณ นั้นแหละ เพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติ ตามรายงานของสื่อรัสเซียเนี่ยความนิยมของวิกขนลับได้พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เนื่องจากกระแสความสวยงามแบบธรรมชาติกำลังเผยแพร่ไปทั่วประเทศทำให้ทั้งคนหนุ่มสาวและก็ผู้หญิงเนี่ยต่างพากันเข้าร้านออนไลน์เพื่อมองหาวิกลักษณะดังกล่าวที่มันดูแบบสมจริงก็คือวิก <laughs> จะใช้คำว่าอะไรดีวะ วิกหมออ้อยอย่างนี้เหรอ มันเออน่าจะได้หรอมั้ง เหตุผลที่ผู้คนต้องการอุปกรณ์เสริมที่แปลกประหลาดนี้ก็คือพวกเขาต้องการกลับไปสู่ยุคที่มันเป็นธรรมชาติเหมือนกับยุค เก้าสิบ แต่ก็มีเหตุผลหลายอย่างที่มันกลับไปไม่ได้ เพราะว่าบางคนก็ไปทำการแบบว่าเนาะเลเซอร์ออกไปแล้ว หรือว่าไปแว็กซ์ออกไปแล้วมันก็เหมือนเป็นการกำจัดขนถาวรแล้วจะมารอให้มัน งอกขึ้นมาใหม่มันก็ดูยังไงยังไงอยู่ หรือบางคนก็แบบว่าไม่อยากให้มันงอกขึ้นมาใหม่ด้วยความที่มันเอ่ออึดอัดหรือว่าความอับชื้นอะไรก็แล้วแต่ก็ปัญหาของผู้หญิงเขาแหละเขาก็เลยแก้ไขปัญหาด้วยการหาวิกวิกนี่แหละมาแปะแทนเออวิกวิกหมออ้อยนี่แหละเออมาแปะแทนก็แค่สงสัยว่าเออเขาเอาขนอะไรมาทำ วะ <laughs> ซึ่งวิกเหล่านี้เนี่ยก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่หกร้อยรูเบิลหรือประมาณสองร้อยกว่าบาทไปจนถึง ห้าพัน รูเบิลหรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ก็จะมีบางคนที่ยอมจ่ายเงินแพงเพื่อที่จะได้วัตถุดิบที่มันเหมือนจริงสมจริงแล้วก็คุณภาพสูงบางคนเนี่ยถึงกับยอมจ่ายสูงถึง สองหมื่น รูเบิลหรือ เจ็ดพัน กว่าบาทเพื่อที่จะได้วิกหมออ้อยนี้มาแปะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันแปะแล้วมันจะทำยังไง แปะตอนใส่อะไรแปะตอนใส่ชุดบิกินี่หรอเพื่อให้มันมีอะไรแพมออกมาอย่างนี้หรอ <laughs> มัน <laughs> นอกจากนี้ยังมีรายงานบอกอีกว่าคลินิกปลูกขนในมอสโกเนี่ยกำลังได้รับคำขอให้ฟื้นฟูขนบริเวณดังกล่าวอีกด้วยเพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้แบบว่าเนาะไม่ต้องไปซื้อวิกแล้วกันแบบว่าเอาเป็นขนธรรมชาติเลยอะไรวะเนี่ยจังหวะที่มันจะได้โชว์จริงๆแฟชั่นตรงนี้จริงๆก็คือจังหวะที่คนเขาไปเนาะเที่ยวแล้วก็ใส่ชุดบิกินี่อ่านั่นแหละคือจังหวะที่ได้โชว์จริงๆเพราะว่านอกเหนือจากนั้นอ่ะมันไม่ได้ไปโชว์ใครอยู่แล้วไงมันจะทำให้มันแพมออกมาตรงไหนแพมขึ้นมาข้างบนงี้เหรอ หรือแพมออกด้านข้าง เฮ้ย คิดภาพไม่ออก